เคยได้ยินเรื่อง Nang Ta-khian ไหม ว่ากันว่าต้นตะเคียนเก่าแก่มักมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ วันนั้นฉันไปถ่ายทำรายการที่ป่าแห่งหนึ่ง ทีมงานบอกว่าแถวนี้มีต้นตะเคียนใหญ่มาก อายุหลายร้อยปี พวกเราไม่เชื่อเรื่องผีอยู่แล้ว ก็เลยเข้าไปถ่ายทำกันตามปกติ พอตกเย็นอากาศเริ่มเย็นเยือก จู่ๆ ไฟในกองถ่ายก็ดับพรึบ ทุกคนเริ่มโวยวาย แต่แล้วเสียงหวานๆ ก็ดังขึ้นมาว่า พวกเจ้าเข้ามาทำอะไรในที่ของข้า ฉันขนลุกซู่ หันไปมองต้นตะเคียนใหญ่ต้นนั้น เหมือนมีเงาผู้หญิงผมยาว สวมชุดไทยโบราณยืนอยู่ เรามาถ่ายรายการ ไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่นะ ฉันตอบเสียงสั่น ออกไป ออกไปจากที่นี่ซะ เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับลมที่พัดแรงจนต้นไม้สั่นไหว พวกเราไม่รอช้า รีบเก็บของวิ่งหนีออกจากป่าแทบไม่ทัน ตั้งแต่วันนั้น ฉันก็เชื่อแล้วว่าเรื่องผีมีอยู่จริง และ Nang Ta-khian ก็ไม่ใช่แค่ตำนานเล่าขาน แต่เป็นวิญญาณที่หวงแหนต้นไม้ของตัวเองอย่างแท้จริง ดังนั้นถ้าเจอต้นตะเคียนเก่าแก่ ก็อย่าลบหลู่ เพราะอาจเจอดีแบบพวกเราได้